สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุขคนครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่ต่างประเทศนำเด้อพี่น้องครับ กินข้าวกันมื้อเลี้ยงครับกินข้าวกับผมเด้อยามมื้อเลี้ยงพี่น้องได้จุเนื้อครับ มากับน้องฟุกคือเก่าครับมื้อนี้
สวัสดีครับ
<laughs> เป็นจุ ว่าเพิ่นอยากครับมื้อนี้ ก็ได้ ไปซื้อ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้สั่งเพิ่นนะ ส่วนมากคันเฮาสั่งแล้วมันจะได้พวกคันแทนาแล้วก็ตับหลายครับ อันนี้เฮาไปซื้อเพิ่น ด่วนๆเลยมันก็บ่ได้จัดไว้ให้เฮาเพราะว่าเฮา บ่ได้สั่งกับเจ้าเก่าครับพี่น้อง มาแซ่บๆเหมือนกันครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับ <laughs> มาเพิ่นอยากก็เลยจัดให้ครับพี่น้อง
ดูแก้วข้าวต้ม
นี่ข้าวแลงนำกันเด้อครับ เอา ขออนุญาตขาขาวคือเก่าครับ พี่น้อง กินเนื้อมันขาขาวเลยนี่พี่น้อง
อืม
อุ้ย ขอก่อน มาครับ แซ่บๆเหมือนกันเด้อพี่น้องครับ คันแท้นะครับพี่น้อง ลองตับหมู มากกว่า
กินได้อยู่บ่ค่อยปานใด
นะพี่น้องตับ30 กีบครับ รักบ่
แซ่บเป็นหยัง
30 กีบก็ได้หน่อยเดียวพี่น้อง ได้บ่หลาย แต่ว่าไปสั่งเพิ่นนั่นเอาเนื้อไปพอยสุดเลยเลยว่านั่น แม่ค้าเพิ่นก็จัดให้เลยครับ ลองเบิ่งนี่เอา เออคันแท้นะเอา
เอาละ
เอาลองเบิ่งเนาะ แซ่บเด้อ เป็นจั่งใด ยำกรุบกรุยบ่
หอมเนื้อ
เนื้อก็พอดีครับพี่น้อง ผมบอกว่าเอาเนื้อพลอยๆในเด้อมาซั่น แม่ค้าเพิ่นก็จัดให้เลยครับ พลอยดีดีเนาะเนื้อ
ข้าวเหนียวอีหลี
ใส่ตับ 30 กีบครับพี่น้อง
ตับหวาน
ตับหวาน หวานเลยครับตับอ่ะ เบิ่งเงินเดือนนั้น ก็บ่มีนะครับดาวก็บ่เห็นเลยเป็นตะตกแท้ๆฝนครับห้องอันแห้งเลยพี่น้องครับมื้อนี้ ข่าวเพิ่นว่ามันสิมีพายุ มีฝนครับ ย่านอย่างเดียวย่านแต่ลมครับพี่น้อง ลมนี่ ฝนนี่บ่ย่านปานใดย่านแต่ลมครับพี่น้อง <laughs> ย่านมันนั่น เอาหลังคาออกครับ เพราะว่าเห็นหลายจังหวัดละ ปิวหลังคาปิวเบิดพี่น้องครับ
อืมเผ็ดตับหวานนะ อืม
มะระก็กรอบดีแท้เนาะ พลอยคักเลยมื้อนี้ครับเนาะแทบสิละลายแท้น้ำปาก มันพลอยครับเนื้อ นุ่ม มันมักตับบ่ะ <laughs> เพราะว่า ตับหวานดี มันมักตับครับพี่น้อง
อืมกินบ่ได้ครับ
สุดยอด
พวกเรื่องล้มคือปล่อยอยู่ล่ะนั่นน่ะ หยุดละ
คำมา คือทรงสีลมสีฝนนี่ครับพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้ก็ นั่นอยู่คึมคึมฮ้อนเอ้าครับ ทั้งนั้นเอาคือจังบ้านผมมาเนาะครับ <laughs> ทั้งหนองคายก็ ฮ้อนเอาหลายครับมื้อนี้
โอ้
เป็นไง มักแต่เนื้อมาตับบ่มัก เฮ้ยน้องผู้คนบ่มักตับครับบาย แซ่บลาเนาะ
เขียดฮ้องแล้วครับ
มันคือนะพี่น้องฝนนี่คือเลย คืนมาเนี่ยก็กบห้อง กบห้องในหูครับ ตับเดือตอนสุดท้ายพี่น้อง นะ เบิดเมือง ข้างหวานครับพี่น้องตับ
จำแก้วกันทำ
พอยเนาะ เนื้อมันนี่พอยเลยพอว่า แก้วกับคนคดเลยครับ พี่น้อง คนคักขนาดเลย
ไปซื้ออยู่โรงฆ่าสัตว์เลยครับเนี่ย
แต่ก่อนนั่น จะได้กินก็รอ ดึกเด้อ
6 ทุ่มแล้วครับ
รอ 5 ทุ่มเกือบ6 ทุ่มครับพี่น้องเดี๋ยวนี้นะโธ่
4 โมงก็ขายละ
<laughs>
เป็นจั่งใด
หากินง่าย ในพ่อค้าเขียงหลายครับ เนื้อเพิ่นก็อนุมัติให้ค่า แต่เป็นไดครับ แต่ก่อนต้องรอพูดแล้ว6 ทุ่มพุ่นนะครับ เนื้อเดือกหนองคาย พอดีแท้เนื้อมือเนี่ย จังไง รู้สึกว่าสีขาวพี่น้อง <laughs> มันสีขาว กินกับเนื้อเนี่ยมันสีขาวรู้เลยครับ จักเป็กก่อน โอ้ มาโอ้ ของพรทองจวดๆเลย ขาข้าวพี่น้อง
อืม อืมพันเลยตัวนี้
พันดูพี่น้อง
เอา
ห่วย บ่ธรรมดาเลยเนี่ย เด็ดออก 30จิ้มเบิดละต้องพันใส่กับ หอมปีครับ
อืม นุ่มตลอด อืม
หวานจ่วยๆครับ
ทางนี้ก็อิ่มแล้วนะครับทางนี่ อืม ตอนสุดท้ายตอนแน่นครับ ตอนนี้ตอนพ่อเนี่ย นี่ครับ เขาก็เฮ็ดบางๆตอนยาวๆครับ อืม
พอดีแค่เนาะ เนี่ย ของหมักพี่น้อง เห็นเพิ่นกินน้ำลายกับอะไร
เนื้อกินยามใดก็แซ่บครับ แต่ก็กินบ่ค่อยได้หลายหรอกครับเนื้อแน่นครับ อืม แต่ก็เบิดคือเก่าครับ
แซ่บ
อืม
ใส่บักสองซาวเข้าไปนะ จวด
ไหลลื่นดีขนาด
จวดคือเราครับพี่น้อง <laughs> มันเป็นยา เพิ่นว่า เป็นยาแก้โควิดพี่น้อง แต่ว่ากินหลายก็เป็นโทษเด้อ
เมาวะ ก็เบิดแล้วครับ
โอ้แซ่บครับพี่น้อง
เบิดเลยครับ
กินกับลูกไส้ <laughs> น้องฟุกกันเพิ่นบ่มักตับ แต่ว่าผมมักตลอดเลยครับตับนี่โอ้สุดยอดเลยครับพี่น้อง
บางคนก็มักตับหวานครับ
ครับ คลิปนี้มักกะกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ กับน้องฟุกเป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้องครับ ฝากติดตามเพื่อเก่าแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ ผมกับน้องฟุกอะ ขอลาตัวไปก่อนเด้อพี่น้องครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ